สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะก็ เจอกันอีกแล้วเช่นเดิม เช่นเคยเหมือนเดิมครับผม เมื่อนี้เพิ่นว่า สิมีคนอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นสนใจเจ้าอาเซนกาเฮาล่ะครับ ผมก็เปิดกันป่วยไว้20เท่าเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิเทียบผสมเลยล่ะครับบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่น20เท่าเพิ่นก็เอาว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสิเข้ามาเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นก็เห็นลีลาในการเล่นเนาะครับเนาะสไตล์โผนคูอาชีพ มีโผนคูก็ โดนๆก็มีโยนคูติดมาเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็นสายโผนคูอาชีพละ อาเซนกาเฮาตัวเนี่ย บัดนี้อาจารย์เพิ่นมาแตะทางพุทธไทยสงฆ์พุ่นล่ะครับเพิ่นว่า สิมาเบิ่งล่ะครับก็บ่รู้ว่า ก็สิมาเอาเลยล่ะมั้งคิดว่ากับผมก็เปิดกันป่วยไว้20ใบเท้าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักแล้วสิเอาอยู่ว่าซั่น ก็เพิ่นก็กำลังเดินทางมาล่ะครับมื้อนี้ ก็อาเซนกาผม ที่แรกก็ว่าเทียบกับนกแม่นะครับเนาะว่าสิผสม บัดนี้ก็เบิ่งก่อนครับถ้าเพิ่นเอาไปก็บ่ได้ผสมแล้วเฮานกแม่เฮาก็จัง ว่ากันครับค่อยแบ่งออกก็ได้เพราะว่ามันนกแม่ผมก็หลายอยู่ตอนเนี้ย ผมก็บ่ซั่นก็เก็บไว้ถ้าผสมตัวใหม่แต่ว่ามันนั่น สิหาตัวโผนคูมาใส่มันสิหายากตัวครับบัดเนี่ยคันเฮาแบ่งตัวนี้ไปอ่ะ แต่ว่าก็ยังมาเนาะครับเนาะว่าคันว่าเฮาเปิดไปแล้วบัดนี้ถ้าผู้ใดใส่ราคามาเพิ่นก็ คันเฮาว่าบ่แบ่งมันก็ผิดคำเว้านะครับเนาะเฮาก็ เว้าตามที่เฮาคำเว้าเฮาว่าเปิดกันป่วย20เท่าถ้าเพิ่นให้20เท่าเฮาก็ ต้องได้แบ่งนะครับผู้ถ้าว่าเพิ่นมักอีหลีก็จังแบ่งเพิ่นไป นี่ครับ อยู่ในเฮียนนะครับเอาไว้ในเฮียนน่ะนกตัวเนี่ยอยู่ในเฮียนตะใดครับอาเซนกา เสียงคมๆครับผมเสียงคมดีครับเป็นนกเสียงกลาง เสียงกลางเสียงคมๆครับโผนคูนี่สุดยอดเลยครับเลี้ยงโผนกับอาจารย์คุณพ่อหลายท่านก็สิเห็นอยู่แล้วครับว่า ขอแค่เห็นนกป่าครับมีโผนคูแน่นอนครับผม รับประกันเลยว่าเอาไปต่อนี่ต้องมีโผนคูครับขันบ่มีนี่ยินดีเลยครับ นี่ครับ ก็ นกก็ ผมก็ตั้งแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเบิ่งก็ บ่ได้เอาออกอีกจักเที่ยเลยครับ ก็อยู่ในเฮียน เอาไว้ในบ้านครับนกตัวนี้เอาไว้นอกบ้านบ่ได้ นอกบ้านก็หลายครับบ่มีหม่องห้อย นะครับ สายโผนคูอาชีพครับผมเจ้าอาเซนกา สงสัยสิได้ย้ายค่ายแล้วครับเฮามื้อนี้ นี่ครับผม นกก็ เล่นดีครับเล่นกำลังเนี่ยครับว่าสิ เข้าขึ้นบ้านเนี่ยครับว่าสิได้หาล่าเฉลยบัดนี้ก็เบิ่งก่อนท่านเพิ่นมาเอาเพิ่นก็สิ เฮาก็สิได้เล่นตัวใหม่ล่ะครับกันผู้มักนำกันก็แบ่งๆกันไปครับผม ที่แรกก็ว่าสิเก็บไว้เฮ็ดพอพันธุ์หลัก บัดนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้ย้ายค่ายละมั้งคิดว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาเข้ามาเบิ่งแล้วล่ะครับแต่เราน่าจะเอาไปเลยล่ะผมคิดว่า เราก็มักคือกันสายโผนคูว่าซั่น วิชามันก็โผนดีอยู่ครับแต่ว่าอยู่ดินนี่ก็ แน่นอนครับชัดเจนอยู่แล้ว ครับ ถ่ายไว้ก่อน หาเทียมันได้ง่ายค่ายเขาก็จะได้ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับเนาะ เจ้าอาเซนกาเขานี่ ครับผมก็ อาจารย์เพิ่นก็มา เอาแล้วแหละครับนี่ ก็ให้ทว่าแล้วครับแล้วว่า เปิดไว้20เนาะครับเนาะ20ใบเท่าก็ เราก็ให้20แล้วครับผมก็เลยให้เสียแล้วน้ำตัวนึง นี่ครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์มาจากทางไหนเนาะครับเนาะขออนุญาตถามหนะครับ
ผมมาจากอำเภอนาโพครับ
โอ้นาโพไกลๆเฮาเนี่ยครับเพราะว่าผมก็อยู่นาเชือกนี่ครับก็เลยให้เสียอาจารย์เพิ่นพร้อมหนึ่งตัว <laughs> นี่ขอบคุณครับผมก็เป็นต่อก็ให้มันหมานครับผมครับผมมีผลคู่เอามาคืนเลยครับนกตัวเนี่ย อาเซนกาเขาย้ายค่ายครับที่แรกเนี่ยครับผมเทียบไปกับนกแม่นั่นบัดนี้ อาจารย์เพิ่นว่าจะเอาไปเล่นก้อนว่าสั่นเพราะว่าเรามักสายโผนคู ย้ำนั่นคอยเอามาผสมก็ได้ดอกว่าสั่นแล้วว่า <laughs> ก็อ่ะเพิ่นเอาไปเล่นเนาะครับเนาะก็ให้เพิ่นเราเอาไปเล่นบัดนี้ผมก็สิเล่นนกไม้นะครับ นี่ครับ เทียบกับนกแม่ว่าสิผสมก็บ่ได้ผสมหรอกครับเฮาเปลี่ยนแผนครับบัดนี้ หาตัวไม้นะครับมาผสม นี่ครับ20ใบเท่าครับผม ก็เอาเดี๋ยวจะหาแนวใส่ให้แล้วแหละครับบ่รู้ว่าจะเอาใส่หยังไป ครับผมประมาณนี้ครับ ครับผมกับ อาเซนก้าเฮาเนาะครับเนาะได้ ย้ายค่ายเรียบร้อยครับก็เสียดายอยู่ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็มักน้ำเนาะครับเนาะเฮาก็ มักน้ำกันครับมันก็เป็นของเล่นเนาะครับเนาะก็ ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายเติบอยู่ครับก็แบ่งเพิ่นไปครับอาจารย์เพิ่นจะเอาไปเล่นเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อนึงเราเล่นเบียร์เฮาก็เอาจัง ย้ายกลับคืนมาผสมก็ได้ครับหรือ จังใดก็ค่อยว่ากันครับแต่ว่ากับ ว่าสิผสมไว้ล่ะครับที่แรกกันสร้างนกแม่มาอย่างดีบัดนี้กัน เหลือแต่นกแม่ล่ะครับอยู่เนี่ยครับ นี่อาจารย์ท่านได้สนใจนกแม่ตัวนั้นก็ปล่อยต่ออยู่ครับ ราคาเท่าทุนครับผม35ใบแดงรวมส่งครับมันเป็น ตัวพอ เป็นสายโผนคูวิ่งนะครับเนาะโผนคู ตัวพอนกนะครับโผนคูวิ่งนะแต่ว่าบ่รู้ว่า นกแม่นี่มันสิให้ลูกจังไดผมก็บ่รู้กันเพราะว่า เอามากับเอามาเทียบได้แป๊บเดียวครับบัดนี้อาจารย์เพิ่นมาเพิ่นสิเอาผมก็เลยบ่ได้เทียบบ่ได้ผสมซ้ำเป็นนกแม่แหละครับนกแม่ชัวร์ล่ะอยู่เอาไว้ข้างเฮียนกับเสียงดีอยู่ครับเสียงดีขันดีอยู่เป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางลงเล็กครับ เป็นนกสายโผนล่ะสายโผนคูโผนคูวิ่งล่ะครับตัวพอมันโผนคูแลนเด้กะ มีอาจารย์ท่านใดสนใจกับแบ่งต่อครับผมในราคาเท่าทุนล่ะครับ35ใบแดงรวมส่งครับผม ส่วนอาจารย์หรือคุณพ่อนะครับเนาะที่ว่า สนใจนกฝึกนี่มันมีหลายแบบครับก็คือพร้อมฝึกหรือว่าฝึกแล้ว ถ้าบ่ทันฝึกราคาอาจจะ บ่แรงนะครับเนาะบ่ทันลงดินก็คือให้เขาเอาไปฝึกเองไปหาประสบการณ์เองแต่ว่า ถ้าเกิดว่าฝึกแล้วครับราคามันจะกระโดดครับเพราะว่าหยังมาตีหนึ่งถ้าเขาเอาไปฝึกมีเฉลยแล้วเขาจะได้รู้ครับว่า นกตัวนั้นเขา ลีลาเป็นจังไดเล่นสไตล์ใดบัดนี้ ราคากระโดดเลยครับปกติสมมติว่าจัง ผมยกตัวอย่างนะครับเนาะนกยืนชั้นนะครับหรือว่านกคึกชั้นเนี่ยนะ ขึ้นชั้นแล้วผูกขาแล้วขัน ราคาอาจจะอยู่วัง สมมุตินะครับนะหาเท้าหรือว่า4เท้าถ้าเอาไปฝึกติดเฉลยเห็นลีลาแล้วราคาสิกระโดดไปเลยครับ กระโดดไปประมาณ7เท่าหรือ8เท่าหรือ6เท่าพุ่นนะครับราคาสิขยับขึ้นทันทีเลยถ้าเขาเอาไปฝึกเห็นลีลาแล้วเขารู้ว่ามันเอานกดีสู่นก เล่นดีเล่นได้ ใจดีนี่ครับปากเบาใจดีก็คือราคามันสิขยับขึ้นครับจากเขาว่าหาเท่ามันก็จะขึ้นเป็น6เป็น7ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม นี่คือราคานกฝึกเพราะว่า อาจารย์สังเกตเมื่อว่าลูกนกเป็นอย่างคือราคาหนึ่งแล้วนกฝึกเป็นราคาหนึ่งแล้วเป็นอย่างนกต่อคือเป็นอีกราคาหนึ่งกะสังเกตเบิ่งเอาครับเพราะว่าการฝึกมันบ่แม่นฝึกง่ายทุกตัวครับบางตัวฝึกยากครับว่าจะเป็นกว่าลีลาจะออกมาเต็มบางตัวลีลากับบ่ออกก็มีบางตัวบ่มีลีลาครับก็เล่นดีเล่นดีบ่มีลีลา แต่ว่าส่วนมากซุมื้อนี้นะครับเนาะคนเฮาก็สิ นิยมเล่นลีลาครับผม ครับผมก็ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ครับมาพูดถึงนะครับเรื่องการย้ายค่ายของอาเซียนกาเฮานะครับเนาะแล้วก็ สำหรับนกฝึกครับนกฝึกกับบัดนี้เฮาก็จะได้ไล่ฝึกเลยครับมี ที่ผมขึ้นชั้นไว้ตอนนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6ตัว 6ตัวนะครับมีอยู่6ตัวตอนนี้6ตัวแล้วก็ แยกขึ้นกรงอีก 2-3 ตัวอยู่ก็จะได้ ขาทยอยขึ้นชั้นแล้วก็จะไล่ฝึกแล้วครับบัดนี้นกต่อเฮากับบ่มีแล้วเนาะ มาไล่ฝึกนกไม้แหละครับบัดนี้ ฝึกไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะเป็นนกต่อพุ่นละบัดนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็ มาพูดคุยกับคุณพ่ออาจารย์กับประมาณนี้นะครับก็ หลังจากนี้ก็จะได้ฝึกนกไม้คือว่าแหละครับส่วนอาจารย์นะครับเนาะคุณพ่อหรือว่าอาจารย์คุณพ่อท่านใด สนใจนกไม้นกบ่ทันขึ้นชานนกผูกขานก ลูกนกหรือจังไรก็โทรมาติดต่อโทรมาสอบถามกันได้ครับผม ส่วนมากที่ เหลืออยู่นี่นะครับเนาะก็จะเป็นนกสายเดินคูวนคูแหละครับบัดนี้ เพราะว่าสายผลที่แรกว่าอาเซนกาเขาว่าสิเอามาเทียบผสมสายผลมันก็จะบ่ได้ผสมแล้วล่ะบัดนี้ก็ ย้ายค่ายแล้วเนาะ เหลือเป็นสายผลสายผลเอ้ยสายผลบ่เหลือครับบัดนี้ สิเป็นสายเดินคูเดินคูแล้วก็วนวนคูมี โยนคูเนี่ยนิดหน่อยครับผม เป็นสายลีลาคลาสสิกธรรมดานี่แหละสายลาเฉลยนี่แหละครับก็ บ่ถึงกับแลนปานใดแต่ว่าก็ขาบ่ตายครับผม ไม่ถึงกับวิ่งแต่ขาไม่ตายโอเคครับนก ก็ถือว่าอยู่ในเป็นสายคลาสสิกสายลีลานิดหน่อยแหละครับ ประมาณนี้ครับผมก็สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปด้วยนะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ